นึกถึงเรื่องงานถักทุกคนจะนึกถึงโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน นึกถึงเรื่องอุปกรณ์ถักทุกคนจะนึกถึงร้านโอโซ่พาณิชย์ เราคือคนคนเดียวกันนะครับ เราคือ number one ทางด้านงานถัก เราคือ number one ทางด้านอุปกรณ์ถัก และที่สำคัญเลย เราคือ number one ทางด้านคลิปวิดีโอสอนถัก ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนถักไว้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่มือใหม่เริ่มต้นเลย ถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซ่ของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลย ไปกันเลย เมื่อมันใกล้จะชนกัน ให้เราวางเข็มไว้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ช่วยประคอง อีกฝั่งหนึ่งให้เราดึงเชือกเข้าแบบนี้ มันก็จะรัดเข้ากับตัวสร้อย มันจะวิ่งเข้าหากันในลักษณะนี้นะครับ เราจะดึงอีกทีนึง ดึงแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็จัดให้มันสวยทีนี้ แบบนี้ แล้วทีนี้เพื่อนๆดู มันวิ่งเข้าหากันแล้ว เราก็จะแทงรูนี้นะครับ เพื่อนสังเกตดูนะ มันจะมีช่องไฟอยู่นะครับ เราจะแทงตรงนี้เลยทีนี้ นี่นะครับ แทงมันเข้าไป แบบนี้ มันจะมีช่องไฟของมันอยู่นะ ถ้าเราเย็บรอบแล้วทีเนี้ยมันจะง่ายเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีช่องไฟของมันอยู่ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย มันจะมีช่องไฟของมันอยู่นะ เนี่ยนะครับ เราก็จะแทงไปตามรูนี้เรื่อยๆเรื่อยๆจนมันจะวนรอบรอบรอบจนกว่ามันจะสุดนี่เลยนะ เพื่อนๆก็แทงมันตามนี้เลยนะครับ ตรงช่องไฟของมันเนี่ยแทงเข้าไป เวลาที่แทงเนี่ยมันอาจจะไปโดนในส่วนของเชือกเทียนตัวนี้ เพื่อนๆสังเกตดู เราไม่ต้องกังวลนะครับ มันโดนก็ช่างมัน มันสามารถโดนได้ไม่ใช่มันโดนไม่ได้นะครับ แบบนี้ เชือกจะต้องอยู่ใต้เข็มทุกครั้ง เชือกจะต้องอยู่ใต้เข็มทุกครั้งนะ การดึงก็เหมือนกัน เราไม่ต้องเร่งรีบ เราไม่ต้องไปดึงแรงเนี่ย จับเบาๆแค่นี้ ดึงขึ้นแค่นี้เบาๆนะครับ เวลาดึงเชือกให้เราดึงขึ้นในลักษณะนี้ เบาๆ อย่าไปดึงแรงมาก มันจะมีช่องไฟของมันอยู่ เราก็จะแทงตามช่องไฟของมัน แค่นี้ แล้วก็ดึงขึ้น นะครับ สำคัญเชือกจะต้องอยู่ใต้เข็มทุกครั้ง ปลายเชือกเนี่ยอาจจะมีความละเกะละกะ เราก็ต้องพยายามเคลียร์มันออกไป มันก็มีส่วนสำคัญที่เรายังไม่สามารถตัดมันทิ้งได้ แล้วก็เคลียร์มันออกไปนะครับ ตัวนี้ก็ต้องอยู่ใต้เข็มทุกครั้ง แล้วก็ดึงมันแบบนี้ ปลายเชือกตัวนี้นะครับ เมื่อเราเย็บมาใกล้ๆมันเนี่ย เราก็จะเย็บข้ามมันไปเลย เย็บทับมันเข้าไปเลยนะ เพื่อนๆสังเกตดูการแทงเข็มของผมนะครับ ผมก็จะแทงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะมีช่องไฟของมันอยู่ เราจะแทงเข็มไปเรื่อยๆ แล้วก็วนไป มันจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุดเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปเร็วเลยนะ ผมพาเพื่อนๆทำกันแบบช้าๆ ไปกันแบบช้าๆ อยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยทำกันได้จริงๆ ถ้าใครที่ทำได้แล้วอย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะครับ ช่องทางที่จะติดตามผมได้ ผมก็จะทิ้งไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้ ในใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกๆช่องทางเลย ทำเสร็จแล้วใครที่เป็นลูกศิษย์ของโอโซ่บ้าง ส่งการบ้านกันบ้างนะครับ ส่งมาให้ผมดูหน่อย จะได้มีกำลังใจว่าอย่างน้อยคลิปนี้ก็มีคนทำเป็น เพราะวิดีโอที่ผมทำสอนนะครับ จะได้มีแรงใจในการทำคลิปดีๆ มาสอนมาแนะนำเพื่อนๆของเรา เราจะใช้นิ้วโป้ง กดเข้าไปดันขึ้นไปแบบนี้ แต่งให้ฐานรากของมันสวยงาม เห็นไหมครับ เมื่อเราเย็บทับได้สองรอบแล้ว เราจะยังไม่ตัดตัวนี้ทิ้ง เราจะเย็บทับมันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นรอบที่สาม เราถึงจะตัดปลายเชือกตัวนี้ทิ้งนะครับเห็นไหม ถ้ามันมีช่องไฟของมันเนี่ย เราก็จะแทงง่ายๆ การดึงเชือกเนี่ย เราก็จะดึงง่ายๆ เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปดึงแรงมากนะ ดึงแค่เบาๆมือ ถ้าเราดึงแรงมากเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเย็บลำบาก และที่สำคัญเลยนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แน่นนะครับ มันแน่นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญมันไม่ใช่จุดนี้มันไม่ใช่จุดที่จะบ่งบอกว่าตัวสร้อยพระของเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง สิ่งที่บ่งบอกได้ว่าแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงคือจุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่เราทำนะครับ ไม่ใช่จุดที่เราเย็บนะ การเย็บไม่ได้เย็บเพื่อความแข็งแรง เราจะเย็บเพื่อความสวยงามนะ เพื่อนๆจำไว้นะครับ ตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าสร้อยพระเนี่ยมันจะไม่ไม่แน่นนะ กล้องมันก็เบลอๆซะงั้นจะเย็บทับมันไปเลยนะครับ ในลักษณะนี้เลยนะ เพื่อนๆเย็บวนแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะสุดนี่นะครับ เมื่อเราเย็บมันมาแล้ว ทับมันมาได้สามรอบแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนี้ คือเราจะมาตัดปลายเชือกตัวนี้ทิ้ง ตัดมันทิ้งเลยนะครับ ตัดให้สุดเลยนะ เอากรรไกรปลายแหลมๆเนี่ยตัดเข้าไปให้มันสุดเลยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ตัดทิ้งแบบนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็ทำการเย็บไล่ไปตามช่องไฟเนี่ยขึ้นมาให้มันสุดนี่เลย เพื่อนๆดูตรงจุดนี้นะครับ ผมได้ เอ่อเย็บมาเนี่ยก็ใกล้จะสุดแล้วนะ ครับ ผมเย็บตรงจุดนี้ก็ใกล้จะสุดแล้ว เราก็จะเย็บกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่ามันจะปิดตัวนี้หมดเลยนะ ปิดตัวเชือกสีดำที่เราพันไว้นะครับ เราจะเย็บแบบนี้ไปก่อนมันจะมาสุดตรงนี้นะครับ มันจะเสมอกัน เราก็จะเย็บไปก่อน ทีนี้นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยมันจะสำคัญมาก เมื่อเราเย็บขึ้นมา มันโอเคแล้ว มันสุดแล้วนะครับ มันปิดตัวเชือกเทียนที่เราขึ้นรูปไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเก็บงานนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่า ตอนที่เราเย็บปิดเนี่ย เราจะแทงเข็มขึ้นในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้การเย็บเก็บรายละเอียด เราจะแทงเข็มเนี่ยสวนลง เพื่อนเห็นช่องไฟไหม มันจะมีช่องไฟอยู่เนี่ยนะครับ เราจะแทงสวนลงในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ เราจะแทงไปตามช่องไฟนี้เรื่อยๆ มันจะมีช่องไฟของมันอยู่ เราก็จะแทงตามช่องไฟของมันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีช่องไฟของมันอยู่เนี่ย แล้วก็แทงสวนลงเรื่อยๆแบบนี้ เนี่ยนะครับ เราก็จะแทง มาให้มันสุดตรงนี้ ตรงที่เราเริ่มต้นนี่แหละนะครับ นี่นะครับ มันมาสุดตรงนี้พอดี เมื่อเราแทงมาแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาจัดให้มันสวยงาม เข็มเนี่ยเราถอดออกไปเลยนะครับ ให้มันสวยงามให้มันโอเค เมื่อมันโอเคแล้วเราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดไว้ อีก มือฝั่งหนึ่งเราก็จะดึงเชือก แบบนี้ มันก็จะรัดเข้ากับตัวสปริงพุกแบบนี้นะครับ รัดเข้าแบบนี้นะ ลักษณะของงานเนี่ย มันจะออกมาโดยประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะดึงให้มันแน่นๆ เมื่อเราดึงแน่นแล้วเนี่ย เราใช้มือช่วยกดแต่งให้มันสวยงาม แล้วทีนี้เราจะใช้กาวร้อนในการ จบงาน ปกติถ้าเป็นเชือกเทียน เราจะใช้กรรไกรตัด แล้วก็ไฟแช็กจุด แต่กรณีที่เป็นไหม ไม่ว่าจะเป็นไหมอะไรก็แล้วแต่ ให้เราใช้กาวร้อน หยดลงไปตรงนี้ หยดลงไปไม่ต้องเยอะมาก แล้วรอสักพักมันก็จะแข็งตัว เมื่อมันแข็งตัวให้เราใช้กรรไกรปลายแหลมๆ ตัดให้มันสุดเลยนะครับ จิกเข้าไปแล้วก็ตัดให้มันสุดเลย เนี่ยนะครับ มันก็จะมองไม่เห็นการ ว่างานของเราเนี่ยมันสุดตรงไหน นะครับ จะมีนิดนึงเนี่ยเราก็ใช้เล็บจิกลงไป ก็ประมาณนี้โดยประมาณทีนี้ ปลายเชือกที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยมันก็ยังสามารถใช้งานได้ นะครับ ผมก็จะใช้ปลายเชือกตัวนี้ ถ้าเกิดปลายเชือกมันเหลือไม่ยาวมากเพื่อนๆก็ไปตัดใหม่นะ ตัดมาในความยาวสักประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แต่เผอิญว่าของผมมันเหลือปลายเชือกเยอะ ผมก็จะเอามาพันตรงห่วงนะครับ ผมจะแทงเข้ามา เอ่อ ผมจะพับ เอ่อ ผมจะแทงเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับ แทงมันเข้ามา ก็เหลือปลายเชือกไว้สักประมาณ ห้าเซนติเมตร ทีนี้ปลายเชือกฝั่งนี้ผมจะสอดเข้าไป สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดึง สอดเข้ามา เมื่อกี้สอดออกขอโทษด้วยนะครับ ทีนี้เราก็สอดเข้ามาแบบนี้ ก็ดึง สอดออก สอดออก สอดเข้านะครับ สอดเข้า สอดออก มันจะอยู่ในลักษณะนี้ ก็ดึงให้มันแน่น แล้วเราก็ไล่มันลงมา ไล่มันลงมาด้านล่าง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สอดเข้าสอดออก แบบนี้ ดึงให้มันแน่นเลยนะครับ เพื่อนๆนะ ใช้แรงดึงเลยนะ ให้มันแน่นๆเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะ แล้วก็ดันมันลงไป ใช้นิ้วโป้งเนี่ยดันมันลงไป มันก็จะชิด มันก็จะแลดูสวยงาม มันก็จะแน่นนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะว่าการเก็บงานเนี่ย เราจะใช้กาวในการเก็บ ก็ใช้กาวหยดลงไป แล้วก็รอให้กาวมันแห้ง เมื่อมันแห้งมันแข็งแล้ว แป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับ กาวร้อนนะ เราก็ใช้กรรไกรปลายแหลมๆนะ ตัดให้มันสุดเลยนะครับ เนี่ยมันจะไม่เหลือตอเลย ต้องปะกรรไกรปลายแหลมนะ อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า อันว่าเราเนี่ย เย็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ตัวสร้อยพระปรับรูดเชือกหนัง ลักษณะของงาน ก็จะออกมาโดยประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เราก็จะ ทาน้ำยาเคลือบ เราจะทาน้ำยาเคลือบนะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลือบไหม โดยใช้น้ำยา น้ำยาเคลือบไหม Facebook โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน ไอ ดี ไลน์ อย่าลืม อย่าลืมเติมแอดด้านหน้า โอ แซด โอ หนึ่งหกสามเก้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า สี่ นี่คือช่องทางที่สามารถติดตามผมได้ และสั่งซื้ออุปกรณ์ได้ ไหมทอง หรือว่าไหมสีรุ้ง ไหมสีต่างๆ เมื่อเราถักเสร็จ เราจะต้องทาน้ำยาเคลือบ เราจะใช้พู่กันเนี่ยจุ่มลงไป แล้วก็ทาให้มันทั่วนะครับ ตัวน้ำยา มันจะมีสีขาวขุ่น เราไม่ต้องตกใจเราทามันไปเลยแบบนี้นะครับ มันจะมีสีขาวขุ่นน้ำยาเนี่ย เมื่อเราทาเสร็จเนี่ย เราจะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะให้มันแห้งสนิท เพื่อที่จะให้มันแห้ง เวลาที่เราทาเนี่ยมันมีสีขาวขุ่นในลักษณะแบบนี้มันจะปิดลายเชือก เราจะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง ตัวน้ำยาเนี่ยมันจะแห้งมันจะซึมเข้าไปในตัวของไหม ไหมมันก็จะยืดอายุการซีด ได้ยาวนานมากขึ้น เราต้องยอมรับว่าไอ้ตัวไหมเนี่ยมันมีอายุการ สีของมันเนี่ยมันจะมีอายุที่น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเคลือบไว้แบบนี้มันจะยืดอายุการใช้งานของมันออกไปได้ ยาวนานยิ่งขึ้น เมื่อเราทาเสร็จแล้วลักษณะของงานมันจะออกก็จะออกมาโดยประมาณนี้ เราก็จะไปแขวนทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเรามาพบกันมาดูผลงานกัน เราทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆดูนะครับ ตัวของสีไหมมันก็จะสดขึ้นเงางามขึ้นสวยขึ้นในลักษณะแบบนี้ อย่าลืมเมื่อเราทาน้ำยาเคลือบไหมเสร็จแล้ว เราจะต้อง ตากไว้ แขวนทิ้งไว้ ไม่จำเป็นต้องเอาไปตากแดดนะ แขวนทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ ส่งให้กับลูกค้าได้นะครับ คลิปวิดีโอในการ สอนถักสร้อยพระ ตัวสร้อยเป็นเชือกหนัง เราจะเย็บติดกับตัวสปริงพุก เย็บเก็บงานเพิ่มความสวยงาม ด้วยไหมสีรุ้ง ถ้าเพื่อนๆท่านไหน อยากจะให้ผมทำคลิปวิธีการถักแบบไหน ให้มามิ้นใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือเพื่อนๆสงสัยตรงไหน ก็ไปมิ้นในคลิปวิดีโอนั้นๆได้ ผมโอโซ่ จะเป็นคนไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ทุกๆคนด้วยตัวเอง และ ผมสัญญากับเพื่อนๆ ผมจะทำคลิปวิดีโอดีๆ มาแนะนำมาสอนเพื่อนๆของเรา อีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญ สปอนเซอร์ ที่สนับสนุนผมมาโดยตลอด นั่นก็คือเพื่อนๆของเราทุกคน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน ใครที่อยากจะมีรายได้ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ลองมาฝึกอาชีพนี้ดู อาชีพถักสร้อย เราทำกันแค่เวลาว่างๆ เราทำกันหลังจากเลิกงานประจำ และวันใดวันหนึ่ง ที่เราเกษียณจากงานประจำ ให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยว่า เพื่อนๆมีอาชีพติดตัวไปแล้วโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คืออาชีพถักสร้อยพระ ในวัยเกษียณนั้นเพื่อนๆอาจจะมีเงินเก็บเยอะแยะมากมาย แต่เชื่อเถอะว่า ถ้าเพื่อนๆจะมานั่งนอนใช้เงิน มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ เพราะฉะนั้น เรามาถักสร้อย ในวัยเกษียณเราอาจจะมีรายได้ที่เยอะแล้ว มีเงินทองที่พอจะใช้จ่าย เราก็มาถักแจกเพื่อนๆ แจกลูกหลาน หรืออาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอ แนะนำให้ลูกหลานสืบสานต่อไป นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆของเรา จะเข้ามาฝึกทำตาม เข้ามาเห็นความสำคัญความตั้งใจของผมที่อยากจะให้คนไทยของเรา หรือเพื่อนๆต่างประเทศ เอฟ ซี จากสปป.ลาว ได้มีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะติดตามผม อยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ ผมจะ ผมเป็นคนขายนะครับ อุปกรณ์เนี่ย เพื่อนๆหลายท่านของเราไม่รู้ว่าโอโซ่เนี่ยทำสอนอย่างเดียวหรือเปล่า มีอุปกรณ์ขายด้วยไหม ผมมีอุปกรณ์ขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์ม หรือจะสั่งซื้อกับผมโดยตรงก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผม การซื้อขาย ผมทิ้งทิ้งไว้ในหน้าคลิปวิดีโอ แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ โอโซ่จะนึกถึงเพื่อนๆเป็นคนแรก ขอบคุณมากครับ